สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางอาภรณ์สุนทรสนาน วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดตรีทศเทพวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครในการพระราชทานเพลิงศพนางอาภรณ์สุนทรสนานซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี นางอาภรณ์สุนทรสนานเป็นลูกของพระยาสุนทรบุรีหรืออี้กรรณสูตรกับคุณหญิงสะอิ่งเริ่มการศึกษาที่โรงเรียนขัตติยานีพดุงและศึกษาต่อที่โรงเรียนการเรือนจากนั้นเข้าศึกษาวิชากฎหมายที่เตรียมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองต่อมาได้สมรสกับนายเอื้อสุนทรสนานมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนโดยนางอาภรณ์และนายเอื้อได้ร่วมกันก่อตั้งวงดนตรีวงสุนทราภรณ์ขึ้นซึ่งมีการจัดระบบการทำงานของวงดนตรีอย่างมีระเบียบแบบแผนทั้งการรวบรวมเนื้อเพลงพิมพ์หนังสือรวมเพลงสุนทราภรณ์การจัดทำโน้ตเพลงสำหรับการบรรเลงการบันทึกเสียงจนมีผลงานและชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งยังได้ก่อตั้งโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีขึ้นอีกด้วย ทางนี้หลังจากนายเอื้อถึงแก่กรรมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้บริจาคเงินสร้างห้องโสตทัศนวัสดุสุนทราภรณ์ในหอสมุดแห่งชาติเพื่อรวบรวมประวัติและผลงานทั้งหมดของครูเอื้อไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา โดยนางอาภรณ์ได้อุทิศตนในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมทางด้านการศึกษาและศาสนามาโดยตลอด